สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับที่รับสู่ช่องค่อยบอก ค่อยนาทีที่ข่าวนะครับไม่ให้เขาบอกลืม วันนี้ FC ครับก็มีข่าวดีครับนะข่าวดีมากๆครับตอนนี้นะครับโปรของเรานะครับนะ ขยับขึ้นมานะครับ60โปรแล้วนะครับซึ่งดีใจมากๆครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้ความ อนุเคราะห์นะครับนะ น้องๆทุกคนนะครับที่ โรงเรียนที่เมืองกาญจนบุรีครับตอนนี้ครับพี่ครับเป็นข่าวดียามเช้าซึ่งผมได้คุยกับน้องๆนะครับก็แอดมินนะครับตอนนี้ก็ได้60โปรแล้วนะครับ น่าจะคร่าวๆ60โปรก็เป็นสิ่งที่ดีครับพี่ครับนะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ ผมตั้งใจไว้จริงๆอยากจะช่วยนะครับบ้านเกิดของผม นะครับก็คือ โรงเรียนกำพร้านะครับเด็กกำพร้าอยู่ที่เมืองกาญจนบุรีก็เป็นสิ่งที่ดี วันนี้ FC ครับนะก็ฝากทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับนะ โปรนะครับโครงการพี่ช่วยน้องนะครับนะที่ผมทำขึ้นมาเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากซึ่งจะเอาค่าคอมมิชชั่นที่ผมได้เนี่ย ไปให้น้องๆทุกบาททุกสตางค์นะครับ FC ทุกท่าน นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับหลายๆช่องที่มาโปรโมทแล้วก็ช่วยกันนะครับไม่ได้กลัวเกรงใครจะไปร้องเรียนอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับขอบคุณจริงๆนะครับนะเราไม่ต้องไปกลัวครับเราทำคุณงามความดีให้กับสังคม เราไม่ได้ไปสร้างปัญหากับสังคมเราไม่ได้เอาสังคมมาหากินเราทำด้วยใจ ใครจะพูดอะไรปล่อยเขาไป นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากถึงทุกท่านนะครับอย่าลืมครับอุดหนุนโปรนะครับตอนนี้สั่งเข้าไปเลยครับนะสั่งเข้าไปเลยข่าวดีที่สุดผมดีใจมากๆนะครับมีโปรกาแฟ3กล่อง900โกโก้3กล่อง900ที่ผมจัดที่มันเป็นโปรของเดือนมีนาอยู่แล้วซึ่งผมก็เลยยก2โปรนี้เอามาเป็นค่าคอมมิชชั่นตรงนี้ ให้กับน้องๆหนูอยู่ที่โรงเรียนเมืองกาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็นโปรที่มันได้ค่าคอมมิชชั่น120 บาทนะครับตอนนี้ผมแจ้งไป100โปรก็ได้ 12,000 200โปรก็ได้ 24,000 ซึ่งผมมีเจตนาดีที่จะทำสิ่งนี้ ส่วนใครจะมองยังไงเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเราทำด้วยใจใครจะคิดยังไงใครจะว่ายังไงก็ปล่อยเขาไป นะครับแล้วแต่เขานะครับแต่อย่าใส่ร้ายกันก็พอ ถ้าใส่ร้ายกันนะครับผมก็ตอบกลับแน่นอนไม่ต้องกลัวตรงนี้นะครับก็ฝากถึง พี่น้องทุกท่านนะครับนะขอบคุณจริงๆครับขอบคุณ มากๆครับที่อุดหนุนเข้าไปกันแล้วก็ ตอนนี้นะครับยอดล่าสุดตอนนี้ได้60โปรแล้วนะครับนะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณอิสระขอบคุณ FC พอตอทุกคนขอบคุณ FCTP ทุกคน ขอบคุณพี่นินามขอบคุณอาจารย์พิชัดขอบคุณทุกๆช่อง ขอบคุณนางฟ้านะครับขอบคุณป๋าขอบคุณโรสขอบคุณทุกๆช่องเลยนะครับที่นางมารทุกคนที่ช่วยกันอุดหนุนเข้ามานะครับบางคนก็ไม่ได้ออกนามแต่ว่าก็ช่วยเข้ามาในโครงการนี้ซึ่งเมื่อคืนนี้ได้เพิ่มมา10โปรในช่วงกลางคืนนะครับก็ตอนนี้ อัปเดตล่าสุดได้ประมาณ60โปรแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆเพียงแค่3วัน นะครับวันนี้เข้าวันที่3นะครับ นะครับเข้าวันที่3นะครับก็ขอบคุณนะครับนะ60โปรนี้ จะเป็น60โปรที่มีคุณค่าที่สุด นะครับ ผมอยากตั้งเป้าไว้ครบ200โปร นะครับตอนนี้นะครับ3วัน 2 วันครึ่งนะครับเข้าสู่วันที่3เล่นเข้าไป60โปรแล้วก็ขอบคุณนะครับ FC ครับนะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันมา เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับผมนะครับโปรโครงการพี่ช่วยน้องทำปีละครั้งซึ่งผมอยากทำจริงๆ นะครับอยากทำด้วยใจอยากทำด้วย ช่วยเหลือคนบ้านเกิดเดียวกัน นะครับก็คือคนกาญจนบุรีนะครับเป็นคนที่ ช่วยเหลือหมู่บ้านของตัวเองช่วยเหลือจังหวัดของตัวเองนะครับอะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วย นะครับวันนี้ <coughs> ก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่ผม ทราบข้อมูลมาว่าโอ้โห FC TP FC พอตอนี่มีน้ำใจมากๆไม่เคยทิ้งนะครับ ให้ช่วยอะไรก็เต็มใจช่วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณ น้ำใจแทนน้องๆนะครับทุกๆคน นะครับนี่นะครับคือพลังสามัคคีของพวกเรา นะครับพวกเราต้องช่วยกัน ต้องทำสิ่งดีคืนสังคมและเมื่อเราสร้างประโยชน์ให้กับสังคมไม่ได้ เราก็อย่าสร้างปัญหาให้กับสังคม นะครับนี่คือแค่นี้ที่เราต้องการกันแล้วก็ ที่เราทำมาโดยตลอดและผมใช้หลักการนี้ นะครับ บอกตัวเองตลอดว่า ทำดีเพื่อสังคมไม่ได้อย่าสร้างปัญหาให้กับสังคม นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ นะครับทุกท่านเดี๋ยวตอนเย็นนะครับผมจะมาอัปเดตให้ FC ดูกันอีกว่าตอนนี้โปรไปถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้นะครับเมื่อคืนนี้เข้ามาอีก10โปรซึ่ง น้องๆก็แจ้งมาว่าเมื่อคืนนี้เข้ามาอีก10โปรนะครับแล้ว ก็น่าจะประมาณ60นะที่ผมคำนวณไว้นะครับนะคาดว่าประมาณ60ก็เพียงแค่ระยะเวลาแค่นี้ครับ ขอบคุณผมว่าอีก200โปรนี้ไม่ไกล นะครับ FC ได้สั่งสินค้าได้เอาไปรับประทานเอาไปบริโภค FC ยังได้บุญทั้งสองต่อนะครับลองพิจารณาให้ดีๆนะครับ FC ยังได้บุญนะครับเพราะฉะนั้นคือค่าคอมมิชชั่นเนี่ยที่ผมได้ตรงนี้ นะครับจะเอาไปช่วยน้องๆไม่เคยคิดที่จะเอาเงินตรงนี้มาใส่กระเป๋าตัวเองเพราะมันไม่เจริญ คำพูดคือคำพูดสัจจะคือสัจจะผมเป็นคนมีสัจจะนะครับเสมอทำอะไรจะมีสัจจะเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านตอนนี้ก็มีประเด็นดราม่ามากมาย EP ต่อไปผมจะมาเล่าอะไรให้ฟัง สนุกแน่นอน นะครับผมบอกเลยว่า EP ต่อไปผมมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังสนุกแน่นอน FC ทุกคน รอติดตามชมได้เลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทุกอย่างเราทันกลเกมของคนเหล่านี้หมดเพียงแต่ว่าเราจะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นเอง นะครับเรารู้หมดว่าใครเป็นยังไงใครปั่นใครป่วน แล้วก็มันมีทีมงานที่ทำเป็นขบวนการยังไงเดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน EP ต่อไป แต่ EP นี้ก็อย่าลืมครับวันนี้ครับสั่งเข้าไปนะครับนะโปรโกโก้3กล่อง900โปรกาแฟ3กล่อง900สั่งเข้าไปครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเป็นกำลังใจให้กับผมเป็นกำลังใจให้กับ2ลุง2ป้า นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้ว นะครับโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่อยู่ในกาญจนบุรีนะครับในพื้นที่ซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ได้ทำคลิปลงไปชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่ชัดเจนผมเป็นคนทำอะไรชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่า ทำอะไรให้คนมาด่าลับหลังไม่เอาไม่มีครับเพราะว่าผมทำอะไรผมชอบชัดเจน และเงินพวกนี้นะครับนะไอ้สิ่งที่พวกมันคิดกันว่านะครับกินเล็กกินน้อยเนี่ยผมบอกตรงนี้เลยว่านิสัยผมไม่เหมือนนิสัยของพวกคุณนะครับผมทำผมฟัก นะครับไม่ใช่ผมทำเพื่อเอาเงินตรงนั้นมาใส่กระเป๋าเหมือนพวกคุณ ที่กำลังคิดกันอยู่นะครับนิสัยของผมไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นให้คิดให้พิจารณาด้วยว่าคนอย่างผมไม่มีนิสัยสันดานแบบนั้นนะครับที่จะเอาเงินตรงนั้นมา กินเองเก็บใส่กระเป๋าเองไม่มีแน่นอนนะครับนะ ผมจะทำให้พวกหมามันดูว่าการทำดีเนี่ยมันทำกันได้ง่าย มันไม่ยากหรอกถ้าเราตั้งใจอ่ะ แต่การทำชั่วมันทำได้ง่ายฝ่า นะครับแนวความคิดของพวกมันแต่ละคนแต่ละคนนั่นคือ อะไรสิครับนั่นคือความคิดต่ำๆของพวกเขา นะครับนะก็บอกเขาไปเราไม่ได้ว่าอะไร นะครับวันนี้ครับอย่าลืมสั่งเข้าไปนะครับนะโปรกาแฟโปรโกโก้นะครับ ค่าคอมมิชชั่นให้กับผมผมได้เอาไปให้น้องๆอีกทีหนึ่งสานฝันผมเป็นเพียงแค่สะพาน ที่เชื่อมต่อให้กับ FC ได้ไปทำบุญกับน้องๆโดยการสั่งสินค้านะครับนะนี่ก็เป็นข่าวดีข่าวแรกก็ขออนุญาตลงคลิปครับเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ